วิธีใช้งานและการตีราคาก็ง่ายๆ ดังนี้ครับ ให้สังเกตที่แถบเมนูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นบานประเภทต่างๆนะครับปอแขวนก็จะเป็นตัวย่อของประตูรางแขวนนะครับ ขั้นตอนแรกก็กรอกจำนวนชุดลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็กรอกขนาดความกว้างและความสูงนะครับ Excel ก็จะถอดความยาวและจำนวนชิ้นที่ต้องตัดให้ทันทีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการถอดราคาประตูก็มาดูที่ไซส์กระจกนะครับ เมื่อรู้ไซส์กระจกแล้วนะครับ ก็ไปกรอกกระจกที่เมนูไซส์กระจกนะครับ 71คูณ191เซน2แผ่น แล้วก็ 71คูณ195เซนอีก 2 แผ่นนะครับ ถ้าเป็นร้านที่เขาผ่าแบ่งไซส์ไว้แล้วก็จะลงไซส์30คูณ84 4แผ่นนะครับ ก็กรอกไปได้เลยครับ หลังจากนั้นอยากรู้ค่าของค่าแรงก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับ ตรงค่าของตรงนี้นะครับ เลื่อนมาด้านขวาตรงนี้ก็จะเห็นรายการถอดค่าของต่างๆ ขึ้นมาเลยนะครับ ตรงค่าของบวกค่าแรงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ระบบก็จะคำนวณให้ทันทีนะครับ ในส่วนนี้ก็จะบวกค่าดำเนินการและกำไร 30%ให้แล้วนะครับ ในส่วนของค่าของต่อเส้นบวกค่าแรงที่กำหนดเอง และค่าของชั่งน้ำหนักบวกค่าแรงที่กำหนดเองตรงนี้ จะต้องไประบุค่าแรงตามต้องการที่กำหนดเองก่อนนะครับ อย่าลืมกรอกจำนวนแดบที่ใช้แล้วก็ค่าน้ำมันลงไปด้วยนะครับ หลังจากกรอกครบหมดแล้ว ก็จะได้ราคาที่ใกล้เคียงมากๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ แค่กรอกจำนวนชุด ความกว้างและความสูง Excel ก็จะบอกความยาวและจำนวนชิ้นที่ต้องตัดทันทีนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็เป็นยี่ห้อของกล่องเฟรมข้างที่ผมเคยใช้มาแล้วทั้งหมดนะครับ ถ้ากล่องที่ทุกท่านใช้อยู่รถไม่เหมือนกันก็สามารถบอกให้ผมเพิ่มให้ได้นะครับ ทุกกล่องเฟรมที่กรอกลงไปตรงนี้ จะมีผลต่อความสูงของเสาเกี่ยวเสากุญแจด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องตัดบานสั้นหรือยาวเกินไปแน่นอนครับ ต่อไปมาดูจำนวนเส้นที่ Excel คิดให้นะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ วิธีคิดก็เอาจำนวนทั้งหมดนะครับลบเส้นเต็มนะครับ เหลือเศษเท่าไหร่ก็เอามาคูณ 600 อีกทีนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 1 เส้นบวก 118 เซนนะครับ ต่อไปมาดูไซส์กระจกกันนะครับ หน้าต่าง 6 ชุดใช้กระจก 12 แผ่นนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ผมได้คูณ 4 แผ่นไว้แล้วนะครับ ขนาด 98.9คูณ186 นะครับ ก็จะลงอยู่ที่ไซส์ 42คูณ84 นะครับ 4 แผ่นได้หน้าต่าง 2 ชุด บานเลื่อน 6 ชุดก็ใช้ 3 แผ่นนะครับ ก็มากรอกลงไปได้เลยนะครับ หลังจากกรอกลงไปเสร็จแล้วก็มาดูราคารวมที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าการถอดราคาแบบมีค่าดำเนินการและกำไร 30%ก็จะคำนวณขึ้นมาให้อัตโนมัติโดยทันทีนะครับ ในส่วนของค่าแรงที่กำหนดเองก็ต้องเพิ่มค่าแรงของหน้าต่างลงไปด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ทุกท่านก็ได้ราคาที่ใกล้เคียง พร้อมตีราคาได้เลยครับ